วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 สวัสดีครับ วันนี้ลุงก็มาอัปเดตเรื่องการตรวจซ่อม โซล่าชาร์จเจ้อร์ controller นะครับ ยี่ห้อ MPPT นะครับ แต่เป็นแบบ PWR นะครับ ตัวนี้นี่เมื่อวานนี้เราเมื่อวันก่อนนะเมื่อคลิปก่อนหน้านี้เราได้ตรวจวิเคราะห์แล้วว่ามีการไหม้นะครับของตัว MOSFET อยู่ 2 ตัวนะครับ แล้วลุงก็ได้ถอดออกมาแล้ว แล้วลุงก็ไปเอา ไอ้ MOSFET จากตัวอีกตัวที่มันเสียนะครับ เรามีตัวที่เสียอยู่ 2 ตัว เราไม่อาจจะรออะไหล่ได้ เพราะมันไม่มีอะไหล่ในเมืองไทยนะ ไปเทียบเบอร์ที่บ้านหม้อแล้วมันไม่มี ก็เลยดึงเอาอะไหล่จากตัวนี้มาเอามาใส่ที่นี่นะครับ ทำ2ให้เหลือ 1 เดิมทีทั้ง2เครื่องเนี่ยมันเสียหมดนะครับ ก็ต้องยอมตัดใจนะ ก็คือเอาตัวหนึ่งเป็นอะไหล่นะ แล้วมาใส่อีกตัวหนึ่ง ก็เอา MOSFET มาใส่ นะครับ ปรากฏว่าเดินได้ตามปกตินะครับ ตามที่เห็นนี่เดินได้ประมาณ 45 นาทีละ สถานะเนี่ย status โอเคนะครับ ตัวนี้โอเค แต่ว่ากล้องไม่ค่อยซูม อาจจะมองไม่เห็นนะโอเค ไฟแบตเตอรี่ แสดงสถานะโชว์ปกติ จากตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ ตัว switching power supply เนี่ย 48 โวลต์เนี่ยนะครับ มันก็ขึ้นมาประมาณ 49 โวลต์นั่นแหละครับ แล้วก็ เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เต็มเนี่ยก็ 63% นะครับทำนองนี้เป็นต้นนะ ไฟไม่ชาร์จเข้า 0 0 เพราะมันไม่ขึ้นแผง <laughs> แสดงว่ากลางคืนนะครับ แผงหายแล้ว พรุ่งนี้จะลองไปต่อกับแผงพลังงานแสงอาทิตย์ ในระบบ 24 โวลต์ดูนะ เพราะตัวนี้มันรับได้ทั้ง 12 โวลต์ 24 โวลต์ 36 48 โวลต์ทำนองนี้นะครับ พรุ่งนี้จะลองใช้ดูถ้ามันชาร์จเข้าก็โอเคผ่านนะครับ จะได้นำเอาไปใช้งานได้ ส่วนตัวนี้ ก็ต้องรออะไหล่จากเมืองจีนนะครับ สั่งซื้อไปแล้วตัว MOSFET ซึ่งเป็นของ original ของดั้งเดิมของมันนะครับ โอเค อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ เพียงมีแต่เพียงเท่านี้ นะครับ ดีใจด้วยที่ว่าสามารถจะทำ2ตัวให้เป็น1ตัวและใช้งานได้ ไม่ใช่พังทั้ง2ตัว <laughs> สวัสดีครับ